อ่าดูดิ อะไรวะเนี่ย เกมขี้ก้างต่อยกันเหรอเออไปลองดูซะหน่อย ขี้ก้างต่อยกัน ไปลุย ขี้ก้างต่อยกัน เป็นไงวะเนี่ย โอ้ my god <laughs> มันอาชญาบอกอันนั้นโอ้ my god เติมเต็มพี่ เอ้าจริงเหรอ อ่าแล้วแต่บุญบาปแล้ววันเนี้ย มันโหลดนานใช่ปะ อะไรเนี่ย stick fight อะไรอ่ะ ไหนแล้วแล้วตัวผมอยู่ไหนวะ เอ้าแล้วโผล่มาผมผมตุยเลย ยังไม่ทันทำอะไรเลยเฮ้ย โอ้โห เอาแล้วไอ้ตัวนั้นมันอยู่ได้ไงวะนะ เออ เฮ้ย อะไรอ่ะ มัน slow อ่า นี่ไงมาแล้วมาแล้วโอ้ดีผมนอนนอนชิวอ่ะ อ๋อ นี่นี่นี่อ๋อ นี่เดิน อ๋อ นี่โดด โดด จะมาทำไมเราเฮ้ย เราต้องร่วมมือกันดิ เออ พวกเดียวกัน กดอะไรต่อยวะเนี่ย กดอะไรต่อย โอ้มันตีกันอยู่สองคนเนี่ย เออ มันมัวตัวตัวเหลง กดอะไรต่อยเอ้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 ยเอาเอาเอาล่วงไปแล้ว โอ้โห เฮ้ยผิดอีกแล้ว ยังต่อยไม่เป็นเลย เฮ้ย หรือมันต้องใช้จอย เออ ลองใช้จอยดิ ไอ้เยเกอร์เข้ามาก็งงเหมือนกัน เฮ้ย ไอ้เอ็กน้องเอ็กขีดเอ็กมัน มันเป็นงานว่ะ เฮ้ย เยเกอร์มันเริ่มมั่วมาได้ว่ะ เฮ้ย เยเกอร์มันเริ่ม เฮ้ยเฮ้ย เยเกอร์มันเริ่มเดิน เริ่มเดินตัวตรงแล้ว ขา ขามันยังไม่ค่อยมีกระดูก ไอ้เยเกอร์ไปเอาอาวุธมา เอาว่ะ เล่นของว่ะ เฮ้ย เรียบร้อย เยเกอร์มันเสียบไปแล้วเหรอ อ๋อ อ๋อ มันเปลี่ยนด่าน โอเค เอ้ยเอ้ยโอเค อ่า ใช้จอยดีกว่าวะ ไอ้ไอ้นี่กระโดด กระโดด เฮ้ย กดอะไรต่อยวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้นั่นมีปืน โอ้ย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 ขิดอีกแล้ว โอ้โห ยังไม่ทันได้เล่นเลย แม่งเอ้ย โมโหอ่ะ เฮ้ย โอ้รักดูตัวมันทับถม ดูดิเต็มไปหมดเลย โดนซอมบี้ลุมแทะว่ะ โอ้โห ไอ้ โอ้ เรายังไม่ชนะสักรอบเลยว่ะ เยเกอร์มันชนะไปสองละ เรากดอะไรต่อยวะเนี่ย อย่าไปยุ่งกับมันก่อน เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย มีกาดว่ะ กาด เออ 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 เฮ้ย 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 มันเยเกอร์มีปืน หนีก่อน หนีก่อน โอ้ย หนีก่อน แอบก่อน อันนี้มันอะไรวะเนี่ย ยืนโยก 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 เออ ยืนโยก ยืนเต้น เดี๋ยว เอ้ย กระโดดหนีก่อน ไอเยเกอร์มา เยเกอร์มันเก็บของเก่งว่ะ ไอเราก็กาดอย่างเดียวเลย เอ้ย ไอตัวนั้นมันวิญญาณใครวะน่ะ โอ้ย โอ้ย วิญญาณใครอะโอ้ย เอ้ย มันวิญญาณใครมาจากไหนวะน่ะ อยู่ดีเยเกอร์โดดตกไปเอง เออชนะแบบงงๆว่ะเฮ้ยมีมงกุฎด้วยว่ะ เดี๋ยวว่ะเดี๋ยววันไหนยังหาปุ่มต่อยไม่เจอเอ้ยเจอแล้วปุ่มต่อยเออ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 ผมไม่เห็นต่อยได้เลยวะ เหวี่ยงแขนเหวี่ยงขาโอ๊ยโอ๊ยไอเยเกอร์นี่ปัญหาเยอะจังวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนมีปืนว่ะเราแอบก่อนดีกว่าวะ เยเฮ้ยอย่ามายุ่งดิอย่ามายุ่งอืมอืมเอ้ยมีคนมีปืนหนีก่อนโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเอ้ยเอ้ยอะไรอะ ของของเอาว่ะเอาว่ะเรามีปืนเหมือนกันอืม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 เฮ้ยโอ้โห มีปืนแต่โดนเตะกระเด็นเลย โอ้เฮ้ย อะไรนะเกมกอล์ฟในมือถือเอ้ยเพลินดีเหมือนกันนะผมชอบมากเลยไอ้พวกเกมขี้ก้างอ่ะ เฮ้ยเยเกอร์ได้ปืนเฮ้ยไอ้ตาเอ็กมันไปนอนแอบอยู่ข้างล่างมันแกล้งตายไปน่ะเฮ้ยไปดูดิมันแกล้งตายเปล่านั่นน่ะโอ้ยเยเกอร์มันปืนมันเยอะว่ะ โอ้โอ้โอ้เอาเอาไอ้ตัวขี้ก้างเออโอ้ยเออนั่นน่ะลงไปจัดการมันเลยมันแกล้งตายไอ้ตาเอ็กอ่ะ เออเออโหเยเกอร์มันโหดว่ะ นายเฮ้ยมันหัวเราะด้วยว่ะเฮ้ย มันหัวเราะมันหัวเราะได้ด้วยว่ะ เอ้าไอ้นั่นเป็นไรม่องวะอย่าอย่าเข้ามาเอาเอาเอาเฮ้ยแล้วมันไต่ไอ้ตรงนั้นได้ไงอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยไม่ค่อยกล้าเดินมาเฮ้ยโอ้โหปืน อันนี้กระโดดใช่ไหม เฮ้ยจับปั๊บ เอ้ยเออเออเออไต่ขึ้นมาไต่ขึ้นมาเฮ้ยไอ้แม่งกันมาถีบเฮ้ยเฮ้ยกระกระโดดกันเกาะกันเอา easy ว่ะเฮ้ยมันมีเล้าด้วยว่ะ easy ว่ะ easy ว่ะเยเกอร์ว่ะเมื่อกี้ว่ะเฮ้ยสองแล้วผมชนะสองแล้ว อือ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 เอ้ยตรงนี้มันจุดอะไรวะเนี่ยอ๋อจุดเมาส์ไม่เกี่ยว โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่มันอ่านอะไรนักหนาวะเนี่ย เฮ้ยปืน เออเฮ้ยไอ้ปืนเออมามาดิมาดิมาดิไปไหนโอ้ยเฮ้ยเอายิงแตกเองโอ้โห แล้วก็ไม่รู้ว่ามันแตกได้ไอ้พื้นเนี่ยโอ้โหแล้วเราก็ยิงพื้นตัวเองแตกเอาเยเกอร์ร่วงไปแล้ว โอ้ เวรกรรม เฮ้ยสามไอเยเกอร์มานำอยู่ว่ะเฮ้ยพื้นมันแตกได้ปะเนี่ยเฮ้ยมาช่วยกันผลักเยเกอร์ก่อนเร็วเร็วเยเกอร์มันนำอยู่เฮ้ยเอ็กเอ็กเออเออเอ็กทำดี เออเออ เออเออเฮ้ยมันค้างเอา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 เอ็กเรียบร้อย อยู่ดีอยู่ดีน้องเอ็กมันก็กระเด็นออกไปว่ะเอ้ยมีคนมาแทนมันนี่แน่ต่อยเป็นสักหนึ่งทีต่อยอีกทีทีเผลอไปเลยละกัน อืมอืม อืมทีเผลอทีเผลอนี่ไงเอาว่ะเรากลับขึ้นมาได้แล้วว่ะ เออ สามแล้วสามแล้วไอ้น้องเอ็กมันมาอีกแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นแมงบนดีกว่าวะ โอ้ยไต่มันขึ้นขึ้นยากกันนะเนี่ยอืออือ อือเออขึ้นมาแล้วเอ้ยมาแย่งทำเลว่ะกับเยเกอร์เอ้ยปืนปืนปืนเออเอาเยเกอร์ได้ดีกว่ากูไปละไปละกูไปละเยเกอร์มันยิงโอ้โหเละเทะโอ้แตก หนีไม่ทัน เออ ไอ้ไปหาทำเลก่อนหาทำเลไอ้ต้นไม้เออเออไอ้ไอ้เฮ้ยน้องเอ็กไปลุมเยเกอร์ก่อนดีกว่าปะร่วมแรงร่วมใจว่ะเฮ้ยเยเกอร์มันได้ปืนตัวแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวหาทำเลแอบก่อน ตายแกล้งตายแกล้งตายแกล้งตายเอ้าอะไรอ่ะ อย่าบอกนะโดนปืนตุยกันหมด เฮ้ยไอ้นั่นมันแกล้งตายเอาวะมามาเรามีปืน เออน้องเอ็ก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 นี่แน่นี่แน่เออ เฮ้ยแผนนี้ work กว่าแกล้งตาย <laughs> แกล้งตายก่อนแกล้งตายเออ เฮ้ยแกล้งตายก่อนนี่เออตายละตายละ เฮ้ยอันนี้ตายจริงตายจริง อันนี้ไม่ได้แกล้งตายอันนี้ไม่ได้แกล้งตายตายจริง ปืนปืนปืนเฮ้ยดาบดาบดาบใครได้ดาบวะไปละไปละใครไม่รู้ได้ดาบไอ้เยเกอร์ได้ดาบหนีก่อนแล้วโอ๊ย โอ้เอ้ยตายจริงแล้วเนี่ย เวรกรรม โอ้ยมันต้องไปหาทำเลว่ะ เอาอะไรอ่ะโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปืนใหญ่โอ้โหอันเบลเลอร์เลยไปแล้วเอาล่วงคนแรกเลยโอ้โห เอาไอตัวยิงเขาตัวเองล่วงโอ้โหเวรกรรมเฮ้ยน้องเอ็กซ์สู้ๆน้องเอ็กซ์ เอาน้องเอ็กซ์โลภปืน โถ่ไอ้น้องเอ็กซ์มันโลภปืนว่ะ โอ้โหไอเยเกอร์มันหกแล้วเฮ้ยเราต้องร่วมแรงร่วมใจกันจัดการเยเกอร์ โอ้ยอย่าพึ่งดิไปจัดการเยเกอร์นู่นจะมาเอาอะไรกัน เราต้องไปจัดการไอ้คนที่มันคนที่มันนำอยู่เนี่ยอืมอืมอืมลุมลุมลุมเฮ้ยปืนปืนเออใครได้ใครได้ไอ้แดงได้ไปละแดงได้โอ้โดนซอมบี้กัดไอ้น้องเอ็กมันแกล้งตายว่ะ สรุปใครใครตุยอ่ะ เอาสรุปใครได้ไอ้น้องเอ็กแกล้งตายโอ้โห เฮ้ยแผนแกล้งตายมัน work ว่ะเฮ้ยอย่า แกล้งตายกัน เออแอบแอบเอ้ยปั๊บไอ้ยาเอาเยเกอร์อืมกราดกราดกราดเออเอ้ยเอ้ยมันว่ะเฮ้ยมีปืนแล้วเราอ่ะ โห มัน อันนี้ใครมันอยู่ข้างบนก็ได้เปรียบดิ เอาไอ้ ดูเยเกอร์มันแกล้งตายดิเอา น้องเอ็กเอาน้องเอ็กเอาเยเกอร์อืม มันยิงยังไงวะเล็งยังไงวะน่ะ เออเออเอาเอาเอาปืนกระสุนหมดกระสุนหมดเอาเยเกอร์มันโลภ มันโลภมันจะไปยึดตรงกลางอ่ะ อาชญาบอกไม่ไหวแล้วเอาไม่ไหวอะไร เฮ้ยเหลือสามว่ะ อืมเฮ้ย เฮ้ยปืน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 เอ้ยเอ้ยแหลมแหลมหนามแหลมหนามหนามแหลมไม่เอาอ่ะไม่ใครเอาก็เอาเถอะเฮ้ยเยเกอร์มันไปเอาจนได้เฮ้ยเอาโดนรถไฟชนนี่หว่าแกล้งตายก่อน แกล้งตายหมอบหมอบก่อนหมอบกระแตหมอบกระแตก่อน เอ้ยเอ้ยปืนปืนปืนเอ้ยเอ้ยไม่ทันเอ้ยไม่ทันหนีก่อนเอ้ยอยากเอ้ยหนีก่อนแอบก่อนเออหมอบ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  หมอบก่อนเออเอาเอาปืนตกมาถึงที่เอาไอ้นั่นโดนวิญญาณหลอนอุ้ยโหปืนมันโคตรแรงเลยเอาเอาไปไหนเยเกอร์ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว <laughs> เฮ้ยเกมนี้มันปั่นดีว่ะ อืมเฮ้ยคาโก้มา คาโก้มันมาว่ะ เฮ้ยเยเกอร์มันแกล้งตายเอ้ยปืนเอ้ยปืนเอ้ยเอาเฮ้ยกระโดดไม่ถึงเอาแล้วไอ้เยเกอร์แกล้งตายเหรอเอาคาโก้โดนหนีไปแล้วเยเกอร์อะไรแกล้งตายเหรอเอาเฮ้ยเอาเอาโดน ยิงโดนบล็อกเอง เออไอ้ไอ้น้องเอ็กซ์ยิงหักไอ้เยเกอร์มันนอนอยู่นะมันแกล้งตายอยู่จัดการมันเออเอาอะไรวะน่ะเออเฮ้ยสวยแล้วเยเกอร์มันได้ปืนเอาอ่ะงามไส้เอาเอาเอายิงยิงยิงเอาเอา <laughs> ไอคนที่ได้ปืนแบบเนี้ยส่วนใหญ่แล้วมันชอบด้วงตุยเองอ่ะเออสังเกตหลายทีแล้วเฮ้ยแผนแกล้งตาย work ว่ะเฮ้ยผมนำนี่ว่ะเจ็ดหก เออ <laughs> ดูเฮ้ยไอ้แกล้งตายเฮ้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 ยเอา เอาไอ้เยเกอร์ก็จะร่วงแล้วเนี่ยโอ้โหดูดิโอ้นิดเดียว โอ้เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยไอ้เยเกอร์ใช้แผนแกล้งตาย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหไอ้คาโก้มันฟิตว่ะเฮ้ยเฮ้ยมันกระพริบกระพริบเฮ้ยโอ้โหแย่งที่กันว่ะเฮ้ยเฮ้ยแย่งที่เอาแย่งที่เกาะกันเหลืออยู่แค่เนี้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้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 ดอกเอ็กเออเออเออเอายังจะดึงขึ้นมาอีกนี่นะ เฮ้ย เออเอออย่าเข้ามาอย่าเข้ามาเฮ้ยโอ้โหจีจี้ กูโดนโดนกระโดดเตะเหรอเมื่อกี้เนี้ยโอ้โหเสมอเลย โอ้ เฮ้ยน้องเอ็กเรามาร่วมมือกันไปจัดการเยเกอร์ก่อนดีกว่าปะ เฮ้ยปืนปืนโอ้โหชิบหายแล้วปืนแม่งลอยไปฝั่งนู้นหนีก่อนดีกว่าว่ะน่ากลัวว่ะเฮ้ยรถไฟมา โอ้โหรถไฟ เอารถไฟระเบิดตุยหมดเลยปะเนี่ย โอ้โหได้ทันว่ะเราเหลือรอด คนอื่นโดนชนตุยหมด <laughs> นอนท่ายากโอ้ยอุตส่าห์นอนท่ายากแล้วไอ้นี่เนี่ยเอ้ยปืนปืนโอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยขาโก้ขาโก้เดี๋ยวหมอบมันหมอบมัน <laughs> ดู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 นอนแอนดูเอ้ยขาโก้อย่ามาโอ้เฮ้ยขาโก้มันข้างแล้วเฮ้ยแอบวันแอบหลังหินแอบหลังหินไอ้ขาโก้มาแล้วไอ้นี่ก็จะเอาให้ได้โอ้โหเอ้ย ขาโก้นี่มันจะเอาให้ได้จริงๆว่ะ ไอ้นี่แสบว่ะ โอ้เกมนี้แม่งจี้ว่ะโอ้ยน้ำตาไหลแล้วเกมอะไรวะเนี่ย นัชยาเป็นไรไม่ไหวแล้ว เออ โอ้โหดูคาโก้มันยิงดิ โอ้โหคาโก้มันอ้าวกระสุนหมดเอาแล้วคาโก้เอาน้องเอ็กน้องเอ็กจะล่วงเอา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 แล้วไงน้องเอ็กเออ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 เอาแล้วอ๋อมันยิงพื้นมันยิงพื้นเอาคาโก้เอาเอาเอาว่ะเหลือกันอยู่แค่นี้เอาคาโก้มัน มันกระดูกอ่อนจังว่าคาโก้เนี่ยฮะ คาโก้กระดูกอ่อน เออเอาว่ะเอา อยู่ดีน้องเอ็กมันยืนดูอยู่เฉยๆคาโก้ก็กระดูกอ่อนตกเองเฮ้ยอีกสองตาน่าจะชนะแล้วผมเนี่ยผมต้องชนะให้ได้ กระโดดถีบไปก่อนเลยหนึ่งทีกระโดดถีบก่อนเลยเฮ้ยเยเกอร์มันทำเป็นเนียนนอนเหรอเอ้ยมันตีเนี่ยกระทืบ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 เฮ้ยเฮ้ยมันลุกแล้วมันลุกแล้วเฮ้ยปืนปืนเฮ้ยอุ้ยชิบหายแล้วใครได้วะน่ะ เฮ้ยคาโก้มันไล่เยเกอร์มันรู้ เอาอยู่ดีก็โดดตกไปเอง โอ้ เกมนี้มันปั่นว่ะเฮ้ยไอ้ตรงนี้มันอยู่ไม่ได้นี่หว่า ไปก่อนละไอ้ตรงนี้มันที่มั่นมันไม่ค่อยแข็งแรงเราไปยึดฝั่งนู้นดีกว่าอุ้ยโหตะปืนอยู่ฝั่งนู้นเออโชคดีแล้วกันละเราหมอบละเราหมอบละคาโก้มันยิงคาโก้ยิงเราหมอบไอ้คาโก้มันจะมาเอาเราหนีก่อนหนีก่อนโอ้ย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 โอ้โหโอ้โหโอ้โหมันโดนไม่พักเลย ไอ้คาโก้ เฮ้ยคาโก้มันข้างแล้วเอาเอาปืนกระเด็นเอาปืนหลุดมือเอาแล้วสวยแล้วคาโก้ เอาคาโก้สวยแล้วตก โอ้ยคาโก้อยู่ดียิงอยู่ดีปืนหลุดมือเฉย เออ อยู่ข้างบนนี่หว่าวะรอบเนี้ย เฮ้ยหายาโอ๊ยไอ้คาโก้นี่มันปัญหาเยอะจริงไปเยเกอร์มันนอนเนียนอยู่เนี่ยไม่เห็นนะเนี่ยช่วยกันตื้บหน่อยดิเออ เฮ้ยปืนใหญ่เออโอ้ยตูมเดียวไปหมด ตูมเดียวไปหวันหมดเลย โอ้ ไอเยเกอร์เราพันธมิตรพันธมิตรเฮ้ยอยู่ด้วยอยู่ด้วย เฮ้ยอย่าทำกันดิเราอยู่กันแค่สองคน แอบมัน ไอ้พวกนั้นหวดกันใหญ่แล้วเฮ้ยปืนสวยแล้วไงสวยแล้วโหเป็นอย่างรัวเลย แอบก่อนก่อน อุ้ยไม่ไหวไม่ไหวว่ะปืนมันรัวเกิน ไอ้ออกมาแล้วไอ้ไอ้ปืนไอ้ปืนปืนไอ้ชิบหายแล้วไอ้แอบกัน โอ้ยโอ้ย โอ้ยอย่าอย่าอย่าเราแกล้งแกล้งเป็นศพอยู่ตรงนี้ เอาเอาอยู่ดีก็ล่วงไปเองเฮ้ยเอาคาโก้เอาเฮ้ยมันมีตัวแอบอยู่ตรงนู้นด้วยเหรอวะเฮ้ย เฮ้ยแอบก่อนเออเอาดิเราก็มี เราก็มี เอาโหไม่ทัน กูกำลังจะเก็บบาซูก้า โอ้โหเอ้ยเฮ้ยมันตามมาแล้วว่ะเก้าเจ็ดเจ็ดหนึ่งว่ะ เฮ้ยตัวเราอยู่ไหนเนี่ย ดูคาโกนเอ้ยไอ้น้องเอ็กมันไปแอบทำเป็นเกาะอยู่ตรงนั้นเอ้ยน้องเอ็กมันมาอีกแล้วเอ้ยเอ้ยเฮ้ยปืนโอ้ยน้องเอ็กน้องเอ็กได้ เอ้าขีดเลยเหรอโดนอะไรขีดวะเนี่ยอย่าบอกนะว่าน้องเอ็กยิงมั่วแล้วก็ตุยกันหมด เนียนก่อนเนียนเนียนเฮ้ยไอ้คาโก้จะหาเรื่องว่ะไอ้พี่นี่มันโอ้ยโหคาโก้มันหาเรื่องจังวะไอ้นี่นี่เออนี่ไงหาเรื่อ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 งนี้นะ ยิงมั่วเลยอืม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 เฮ้ยกระสุนหมดวะ พักก่อนพักก่อนพักก่อนกระสุนหมดเอ้าอยู่ดีน้องเอ็กก็ล่วง อ๋อเยเกอร์มันทำเป็นนอนแกล้งตายเปล่าวะน่ะ ชัวร์เลยนั่นไงมันแกล้งตาย อ้าวเยเกอร์ยังไงมอบเปล่า มอบไหมเอ้าเฮ้ย เอ้าแล้วทำไงอ่ะ อืม ไอตัวนี้มันไปไปยังไงวะเนี่ย อืมอืม อืมโอ้มันยิงยากว่ะ อืม ว่ายิงยากว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฉียดตะตกเอง เออเออคราวนี้รู้เรื่อง เออ จบใช่ไหมเออต้องงี้ดิสุดยอด เฮ้ยเกมนี้สนุก บอกเลยเพลินจัดเฮ้ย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 อะไรอะไรเราแชมป์เราแชมป์อย่ามาอย่ามาตีโพยตีพายนี่แน่นี่แน่นี่แน่อย่าอย่ามาตีโพยตีพายครับนี่แน่อุ้ยโหมันต่อยแชมป์ขิดเลยว่ะโอ้เอ้ยดูดู ต่อยแชมป์ขิดโอ้